มองกล้องหน่อยครับ
อ่ะลูก สวัสดีค่ะถ่ายยัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้เราออกมาซื้อของนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเยี่ยมนะคะ น้องเป็นเป็นครูไหม เป็นครูที่โรงเรียนกับพี่นัทนะคะ ก็เขาเพิ่งคลอดลูกได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไม่มีเวลาไปสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยโทรโอกาสนะคะ ว่าจะไปเยี่ยมเขาหน่อยนะคะ ก็เลยมาซื้อของของฝากนะคะ ก็ไม่ได้ มากมายนะคะ ก็ซื้อ Pampers ให้นะคะ เป็นแพ็คหนึ่งนะคะสำหรับเด็กน้อยก็ใช้ได้นานมากอยู่นะคะ เหมือนนิวตันก็ใช้ได้นาน ตอนนี้กำลังรื้อร้านเขาแล้ว <laughs> พานิวตันมาซื้อรองเท้า รองเท้าคู่เล็กๆนะคะ เพราะว่านิวตันนะคะ เป็นเด็กที่ ซื้อรองเท้าไม่เคยได้สักคู่หนึ่งเลยแหละ ซื้อหลายคู่มาก ก็เลยว่าซื้อหลายๆอย่างไป
เอาเสื้อดีหน่อย
ลูกเธอดึงเนาะก็ตอนนี้นะคะ เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับ เราจะเดินทางไปที่บ้านเขา ชื่อเอออยู่ตรงไหนนะ ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลจากบ้านแล้ว
แถวเนิน แถวเนินสัก
นี่นี่เมื่อกี้นี่ลูกเราเห็นพี่เขา ยิ้มให้เขาเฉยเลย ยิ้มใหญ่เลย เห็นสาวๆไม่ได้ ยิ้มให้พี่เขาใหญ่เลย
ไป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 
ตอนนี้ก็ เรามาซื้อของที่โลตัสนะคะ แล้วก็เราจะไปบ้านพี่เขานะคะ ไปซื้อไปเอาของฝากให้เขา แล้วก็ไปส่งเสื้อลูกค้าน้องแนนด้วยนะคะ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็เราจะเลยไปทีเดียวเลยเนาะตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะนิวตันไม่ยอมกินข้าว ก็เลยพาออกมาเที่ยวหน่อย ตื่นเต้นมากเลยนิวตันดีใจใหญ่เลย ต่อไปก็น่าจะได้เที่ยวไปตลอดแหละเนาะนิวตันชอบเที่ยวแล้วตอนนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปส่งของให้เขาดีกว่า
ไป มาถึงแล้ว ขออนุญาตถ่ายคลิป
ได้ครับ แม่ไม่เข้าใจนิวตันอะ
ครับสวัสดีครับ
นิวตันอะหนูนะลูก
เนตัน กินอยู่ในรถกิกินดอกดาวเรืองไม่ทันสังเกตเคี้ยว ไม่รู้กลืนไปกี่ดอก
ไปวิตามินอะ พ่อกับแม่ไม่เข้าใจนิวตันอะ
เดี๋ยวบอกเลย เนาะลูกหิวนมอ่ะไป
เขาแบบ
ไปเข้าบ้านก่อนไปเดิน
เดินแล้วลูกเดิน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 
ไปอ๋ออ๋ออ๋อดีๆลูกดี
โอ้
ไม่ถนัดรองเท้า
ๆเออ
ไม่ถนัดรองเท้า
เออ
ถนัดรองเท้า
ไปเข้ามาลูก มาดูพี่ซะก่อนดูหลามตัวเริ่มเลย
โอ้
อื
มาเที่ยวหา
เข้ามา
ม
น้อง
ลงเข้ามา มานมาน
โอ้น้องนอนหลับอยู่
เห็นน้องปะเนี่ย
น้องหลับ
ไปหาน้องแล้วลูก
เป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าเหมือนเด็กผู้ชายนะ
เข้าไปหาน้องไป
โตมาเขาจะน่ารักเอง
เข้าไปหาน้องไป
นี่หน้าเหมือนผู้หญิงตั้งแต่เด็ก
เข้าไปหาน้องไปแล้ว
ตอนนี้ก็แต่งตัวเหมือนผู้หญิงให้อยู่
เอาเกาะเตียงเลยลูก
อ่ะนั่นถือกล้องโอ้หลับปุ๋ยเลย
อืม
หลับปุ๋ยเลย
หน้าเหมือนผู้ชายปะล่ะ
อยากได้ผู้หญิงอีกคน
โตมาหนูจะสวยค่ะ
โอ้แต่เด็กผู้หญิงมันง่ายกว่าผู้ชายมากเลยนัดเอ้ย
เอ้า จะมาแอบดูโทรศัพท์เขา
เออ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยตาย
โทรศัพท์พี่อะลูก
เดี๋ยวมัน
พี่พี่หนีเลย พี่ไม่ให้ดู
นิสัยไม่แบ่งน้องบ้างอะ
น้อง
ไม่ใช่
อืม
น้อง น้องจะมาก้มดูโทรศัพท์พี่หนีเลย
อืมอืม
ลองแย่แย่พัดลม
เดี๋ยวเออ
แย่ป่ะไม่แย่มั้ง
นี่เราจะมาเยี่ยม
ไม่งั้นก็ปิดก่อน
ติดแล้ว
น้อง
ปิดอยู่
ติดเลย
น้องกำลังหลับน้องผู้หญิง
ให้มัน มันส่งอยู่
อืมอืม
น่าเกลียดน่าชังจังเลย
น้องหลับอยู่เลย จะมาหลายอาทิตย์แล้วพี่แต่ว่าฝนก็ตกแล้วมอไซค์อ่ะมัน
หลับสบายมาก
เออ
จะมาจะมาก็
เออ
คือต้องรอนี่กลับมาไงเสาร์อาทิตย์ไง
เออ
ครับ
อันนี้ก็กลับไปทำงานเหรอ
ใช่กลับมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็
อืม
แล้วก็มอไซค์มันฝนก็ตกก็เลยไม่ต้องขึ้นรถติดนี่แหละ
มองป้า
ไม่ใช่อยากขึ้น
จะปีน จะปีน น้องจะตื่นแล้วลูก
ออกมากี่โลพี่
ตอน
สามโลหนึ่ง
โอ
อืม้
เยอะกว่านิวตันเยอะเลย
เยอะกว่านี้ตั้ง
อืม
นี่สองโลห้าตัวน้อย
เดี๋ยวนี่ไอคนนี้สามโลห้า
อืม
ไอ้นี่
ป้าจะขึ้น
จะขึ้นไม่ได้
ต้องขึ้นลูกเดี๋ยวน้องตื่น
อีกปีหนึ่งก็ไปโรงเรียน ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวน้องตื่น
สงสารดิ
เอาขึ้นให้ได้ดิ เอา เอาสักที เอาไป
ดูน้องลูกขึ้นไม่ได้หรอก
น้องก็คือแบบไม่ได้สนใจอะค่ะ
น้องหลับแล้ว
หลับดีมาก
อืม
แต่นิวตันนี่ไม่เอาเลยเสียงนิดเดียวก็ร้องแล้ว
วันนั้นเมย์มากับรอง เมย์ก็แบบฟัดให้ตื่น ก็ฟัดไปเหอะจ้ะ
อืม
ตื่นเนาะ
กู
ไม่
ตื่น
ก็
ตื่น
นู่นน่ะตีสองน่ะตี
โอ
ตีสอง
หนึ่งตีสองน่ะ
้ ดีมาก
หลับดีอ่ะปีน
ตาแป๋วเลย
หลับ
เข้าไปลูกปีนเข้า
ตีสองน่ะตาแป๋วเด้อ
โอ้
อืม ตาแป๋วแต่ว่าก็ไม่แต่คือเด็กผู้หญิงมันง่ายกว่าเด็กผู้ชายเยอะเยอะเลยนะเอ้ย
เอาเอา ป้าเอ้ย ใช่
ได้ไหมลูกเอาสักทีดิ
คนบอกว่า
แล้วดูน้องดูดูน้องนะความแสบของมันมันยกเท้ารอนะ ไม่ใช่ไม่แสบเด้อ
ดีนะ
อืม
นิวตันนี่แค่เสียงเตียงแบบแค่นิดเดียวก็ตื่นแล้ว
อ่ะ
เสียงเบาหูเบามาก
อยู่โรงพยาบาลแล้วนะพยาบาลต้องเอาไปป้อนนมอ่ะ พยาบาลบอกแม่เดี๋ยวจะเอาไป observe ให้คือแบบต้องช่วยละเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ปลุกยากมากแล้วก็
อืม
คลอดคลอดเป็นไงบ้าง
พี่อ่ะพี่อ่ะพี่ไอ้นี่เว้ยพี่มีปัญหาตรงที่ว่าคือพี่เป็นคนติดนอนหมอนสูงนิดนึงแล้วต้องนอนหมอนนิ่มๆพอเข้าไปในห้องอ่ะแล้วมันต้องนอนเสมอใช่ไหม
อืม อืม อือฮึ
พี่เหมือนสลบไปตอนที่มันจับชีพจรพี่ตอนสามสิบมั้ง
อืม
หมอเขาตกใจอ่ะเขาแบบต้องเรียกแม่แม่แล้วก็ลืมตาขึ้นมาแล้วคนที่บล็อกหลังเขาบอกเลยว่าตกใจเลยอ่ะเพราะว่าเขาหายไปจริงๆตอนที่สามสิบ
อืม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 
เออแล้วเขาก็เลยต้องใส่สายออกซิเจนให้พี่เลย
อืม
เออคือด้วยความที่เราเหมือนติดการนอนหมอนสูงแล้วพอเราต้องไปนอนราบอ่ะมันหายใจไม่ออก
อืม อืม
นี่แหละ
โอ้โห
มาจากไปวิ่งไปโลตัสนะเมื่อกี้
เออ เออ
นี่นะคะ มามอบให้ของเล็กๆน้อยๆ
ครับมาเยี่ยมน้อง
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวละไอคนนี้คือพี่
ครับ
อยากอยู่ด้วย อยากอยู่ด้วย
เออ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะนะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยววันที่ต้นเดือนก็ไปทำงานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทำงาน
นะเนี่ย
น้องหลับตั้งแต่
วันไหน
เนี่ยต้นเดือนเนี่ย
มายังไม่ตื่น
คือพี่คลอด
อ้าวเห็นว่าไปยี่สิบสอง
ยิบฮะ
ปะเราก็กลับกันดีกว่านิวตันบ๊ายบายนะลูก
กลับไหมลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
บ๊ายบายไม่เป็น
ไม่เหมือนนางนางจะอยาก
ขุดไม่เอา ไม่เอาเลยเลยนิวตันเนี่ย
ไม่ไม่
แต่ก็พูดแล้ว
เด็กบางคนก็อย่างนี้แหละ
พูดช้า
เดี๋ยวพูดได้เสร็จแล้วก็จะแบบโอ้ยนิวตันหยุดหยุดบ้าง
ปะบ๊ายบายครับลูก
ช้าหน่อยนะลูกนะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
เคยเข้ามาครั้งหนึ่งกับจันเบิร์ดเมื่อก่อนอะ
บ๊ายบายเลยบ๊าย
ใช่
เข้ามาหนหนึ่ง
บายครับ
ก็ยังพูดกับพี่ด้วยว่าน่าจะนานแล้วล่ะ
แล้วก็แล้วก็ลืม
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
น้องไม่ตื่นเลย
ไม่ตื่นจ้ะ
เงียบเลย
เสียงดังขนาดไหนฉันก็จะหลับของฉันจ้ะ
ยุงไม่กัดด้วยดีมากเลย
อุ้ยหมา
โอ้
ตกใจตกใจ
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 ตกใจ
แต่ก็ไม่ตื่นนะ
เนี่ยมีคนมาหาเต็มเลยเนี่ย
จ้ะฉันก็ไม่ตื่นจ้ะ
ตื่นอีกทีตีสอง
อืมตีสองตอนกลางคืนเนี่ยจะตื่นทีหน่อย
อืม
แต่ก็แบบตื่นเพราะหิวอะ
นิวตันนี่ครึ่งชั่วโมงตื่นแล้ว
โอ้แม่ไม่ต้องทำอะไรวันนี้ลูกเอ้ย
ทุกครึ่งชั่วโมงหนูนี่ไม่ได้นอนเลยแหละ
เออ
สะดุ้ง
หลังๆมาก็เริ่มกลางคืนไม่ค่อยตื่นแล้ว
ใช่พอสักเริ่มขวบหนึ่งเขาจะนอนนานขึ้น
เริ่มแล้ว ครับ
อืม
เหรอคะบ๊ายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
มีเวลามาเยี่ยมอีกนะ
บ๊ายบายครับ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมน้องใหม่ครับ
ทำหน้าดิ จุ๊บๆหน่อยได้บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ขึ้นไปกินดอกดาวเรืองเนอะ
ดอกดาวเรืองกลืนด้วยนะ
โอ้เต็มปากเลยล้วงออกมา
เออ
แบบเคี้ยวแล้วกลืนด้วยอะ
เออ
เดียวออกมาออกมาทันบางส่วน
อร่อยดีเนาะ อร่อยดีเนาะวิตามินเอถึงเทศเนาะ
มันเหม็นมาก
กลัวยาอย่างเดียว
แม่แม่ ใจตั้นหรอก
แค่แบบหาช่วยกันมองบ้านอยู่แป๊บเดียว
เออ เข้าปากแล้ว
งับงับ
เคี้ยวงำงำงำแล้ว
เต็มปากเลย
เอาโตขึ้นหนูเป็นเชฟใช่ไหมลูก หนูจะหัดกินพวกนี้ไว้ก่อนเลย
นะลูกอ้าวทำหน้าปิ๊บๆอยู่
ดู แก้มนางมีความยุ้ยลงนะเว้ย
อยู่อยู่ตรงนี้
เออแก้มนางแบบยุ้ยลง
ไปครับ
ไปเฮ้ยสวัสดีครับ
ไปกันค่ะสวัสดี
ไปขับรถ
ครับ
ครับ
ดีๆนะ เก่งอ่ะ
ทำไมทำหน้าแบบเนี้ย
มาเร็วมาเร็วท่าน
เราจะกลับบ้านกัน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับ รถไหนเปิดรถทางไหนคะเจ๊เอ๋รถใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่า โอ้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 จะตีลังกา โอ้โอ้
โดดด้วยเหรอลูก
เดี๋ยวต้นเติมเสียงดังเลยเธอเอากระเป๋าตังค์ฉันวางตรงนี้เหรอ
โดดด้วย อืมมันร่วงไปมันร่วงมาจากข้างบนที่วาง
อืม
อ่ะเดี๋ยวนะยังไม่ได้วางเดี๋ยวถ่ายกล้องหน้าก็ได้.